อันนี้ทำเองนะคะ พิเศษไข่สองฟอง ฝากณดาเกาะล้านรีสอร์ทชลบุรีไว้ด้วยนะคะ คิดจะพักที่เกาะล้านคิดถึงณดาเกาะล้านรีสอร์ทนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ นี่นะคะโซนล็อบบี้ใต้ซุ้มต้นลำไยเกาะค่ะ มีลูกค้ามา เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับแล้วค่ะ กิน นี่ค่ะ จบด้วยที่ไข่สองฟองเลยนะคะ สวยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ